Music Arms.
ครับ สวัสดีครับพบกับผมฮะก้าว Music Arm นะครับผมวันนี้มาอยู่กับกีตาร์ Ibanez นะครับ นี่แกะกล่องมาเลยเป็น Ibanez หัวตัดเนาะก็เท่าที่ดูนี่ก็ค่อนข้างจะเป็นกีตาร์เหมือนแบบชาวล็อกสมัยเนี้ยเขาจะชอบเล่นกันนะหัวตัดเลยครับผม อันนี้เห็นครั้งแรกคือแบบสีนี่คือโดนใจมากฮะค่อนข้างจะ แสบซีดนะครับผมแล้วก็ตัวเนี้ยเท่าที่ผมชอบนะเคลือบด้าน ทั้งตัว body ทั้งคอนะนี่เลยครับเสน่ห์ของ Ibanez ครับบางครับผมจับง่ายสายปั่นนี่น่าจะชอบเลยเท่าที่ลองจับฮะน้ำหนัก เบาครับเบาตามสไตล์หัวตัดเลยครับผมก็ตัวนี้ก็มีโลโก้ Ibanez ชื่อรุ่น Q52 เนาะ ปิกอัพเป็น hum hum ปรับสายตรงนี้ตัดคอยได้ด้วย แล้วก็นี่ครับผมปิกอัพนี่สีเทาด้านสวยงามครับผม ข้างหลังเป็นอย่างนี้การต่อคออะไรพวกนี้ค่อนข้างจะดูแข็งแรงเลยทีเดียวครับผมโอเคเดี๋ยวก่อนเราจะไปฟังเสียงครับผมตัวเนี้ยผมจะใช้วิธีอัดเสียงฮะโดยต่อเข้าตู้แอม Marshall นะครับ JMC 800 เนาะแล้วก็ใช้ไมค์ของ MXL นะครับรุ่น DX2 ในการบันทึกเสียงครั้งนี้ให้เพื่อนๆฟังกันนะครับผมเดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงเจ้าตัวนี้กันเลยดีครับ ครับผมหลังจากที่ได้ลองเล่นเจ้าตัว Ibanez Q52 ตัวนี้นะครับผมมันมีความพุ่งไปข้างหน้าครับผมแล้วก็แรงสั่นอะไรพวกนี้จะดีดคอหรือดีดอะไรเงี้ยมันจะแบบมีแรงสั่นสะเทือนตามตัวเลยครับตามสายเลยถือว่าเล่นแล้วได้อารมณ์มากครับผมว่าน่าจะเป็นเพราะกีตาร์มันเป็นทรง body ลักษณะเล็กๆอย่างนี้นะฮะล็อกแน่นอนชัดเจนฮะแต่เสียง clean ค่อนข้างหวานครับเท่าที่ลองมาเสียง clean นี่หวานใช้ได้เลยครับชอบหัวตัดชอบวง Silk ชอบ Silly Fools ผมว่านี่ได้อยู่นะสนใจ อยากลองอยากจับตัว Ibanez Q52 ตัวที่ผมถือตัวนี้ก็สามารถมาลองได้ที่ Music Arm นะทุกสาขานะครับมี 6 สาขาลองเข้ามาลองกันได้ครับผมสะดวกสาขาไหนก็ ติดต่อมาได้เลยครับมีให้ลองครับผมสำหรับวันนี้9 Music Arm ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
Music Arms.